สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดี FC สู้หูสุคนครับผม มื้อนี้ วันพุธที่ 16 สิงหา
มันบ่ทันได้มีจักคนไปโรงเรียนหมดเลย
2566 ขี่มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนหนองคาย ของเซียนหนองคายเลขวิ่ง7กับ 8 เข่าที่ 7 เข่าตัวร่อง ส่วนจับคู่ ก็เข่าตัวร่องเข่า74ตรงๆเข่า74ตรงๆเซียนหนองคาย เข้า74ตรงๆแต่เป็นตัวร่องเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนามันออก บนมันออก33ล่างออก74เซียนหนองคายเข้า74ตรงๆ FC ถ่าหลายเนาะพี่น้อง ถ่าเซียนหนองคาย เลขเซียนหนองคายเข้าตรงๆเลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง6คู่6หาง เลขวิ่งก็เข้า7จับคู่ก็เข้า74พี่น้องก็สิโชคมันกันอยู่ดอกเนาะ มาเบิ่งไปน้ำกัน ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่าน16 สิงหา ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิ่นบนล่าง เลขติดเลขวินบนล่าง7 8เลขติดเลขวิ่นบนล่าง7กับ8ส่วนเลขประกบ1 2 3
เอาแม่นางติ
จับคู่81 82 83 71
เอ๊ะเยอะเลย
72 73
1 บาท2 บาท
หกคู่หกหาง
ยังไม่เอาเกี่ยว เอาแม่ทำแบบนี้
บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด7 8บนล่างวิ่งลูด7กับ8
แม่เจอแล้วเหรอ
เน้นที่8
ซักให้ตู่เป็นจั่งซั้น เอาไปไว้ใส่อ้ายมาซักให้
เซียนหนองคาย ส่วนตัวเน้น 81 82 83 71 72 73เป็นตัวกันตัวร่อง
เมื่อกี้ ไก่ที่เกาะอยู่ตรงมันแม่ไม่เอาเหรอ
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมแนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันพุธที่ 16 สิงหาคม 2566 เลขติดเลขวิ่น7กับ8
ไปเบิ่งรูปรถมัน
1 2 3จับคู่ออกมากัน 81 82 83 71 72 73ตัวเด่น
ไปเบิ่งรูปรถอย่างเพื่อนทหาร
81 82 83บนล่างวิ่ง ลูด7กับ8เน้นที่8ส่วนจับคู่ตัวเน้นก็เน้นติด8ได้อพี่น้องนะ ขอบบุญขอบคุณ เซียนหนองคายหลายๆที่แบ่งปัน แนวทางลาวพัฒนา เบอร์แรง 2 ทุ่มครึ่ง เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักกะจัดขัดกระพานได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเมื่อแรงเนี่ย ขอให้โชคขอให้มันมัน ขอให้อยู่ดีมี สุขตลอดปีตลอดไปก็เลยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับถ้าคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม